นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์นั้น ครั้งนั้นแหลท่านพระอุปวานะ เข้าไปเฝ้าพระผู้มีพระภาคถึงที่ประทับ ถวายบังคมพระผู้มีพระภาคแล้ว นั่งณที่ควรส่วนข้างหนึ่ง ครั้นแล้วได้ทูลถามพระผู้มีพระภาคว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ที่พระองค์ตรัสว่า ธรรมอันผู้บรรลุจะพึงเห็นเอง ธรรมอันผู้บรรลุจะพึงเห็นเองดังนี้ ด้วยเหตุเพียงเท่าไร พระธรรมจึงชื่อว่า อันผู้บรรลุจะพึงเห็นเอง ไม่ประกอบด้วยการควรเรียกให้มาดูควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตนพระเจ้าข้า พระผู้มีพระภาคตรัสว่า ดูก่อนอุปวานะ ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เห็นรูปด้วยตาแล้ว เป็นผู้เสวยรูป เสวยความกำหนัดในรูป และรู้ชัดซึ่งความกำหนัดในรูป อันมีอยู่ในภายในว่า เรายังมีความกำหนัดในรูปในภายใน อาการที่ภิกษุเห็นรูปด้วยตาแล้วเป็นผู้เสวยรูป เสวยความกำหนัดในรูป และรู้ชัดซึ่ง ความกำหนัดในรูปอันมีอยู่ในภายในว่า เรายังมีความกำหนัดในรูปในภายใน อย่างนี้แหละเป็นธรรมอันผู้บรรลุจะพึงเห็นเอง ไม่ประกอบด้วยการควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน อีกประการหนึ่ง ดูก่อนอุปวานะ ภิกษุฟังเสียงด้วยหูแล้ว เป็นผู้เสวยเสียง เสวยความกำหนัดในเสียง และรู้ชัดซึ่งความกำหนัดในเสียงอันมีอยู่ในภายในว่า เรายังมีความกำหนัดในเสียงในภายใน อาการที่ภิกษุ ฟังเสียงด้วยหูแล้ว เป็นผู้เสวยเสียงเสวยความกำหนัดในเสียง และรู้ชัดซึ่ง ความกำหนัดในเสียงอันมีอยู่ในภายในว่า เรายังมีความกำหนัดในเสียงในภายใน อย่างนี้แหละเป็นธรรมอันผู้บรรลุจะพึงเห็นเอง ไม่ประกอบด้วยการควรเรียกให้มาดูควรน้อมเข้ามาในตนอันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน อีกประการหนึ่ง ดูก่อนอุปวานะ ภิกษุดมกลิ่นด้วยจมูกแล้ว เป็นผู้เสวยกลิ่น เสวยความกำหนัดในกลิ่น และรู้ชัดซึ่งความกำหนัดในกลิ่น อันมีอยู่ในภายในว่า เรายังมีความกำหนัดในกลิ่นในภายใน อาการที่ภิกษุ ดมกลิ่นด้วยจมูกแล้ว เป็นผู้เสวยกลิ่น เสวยความกำหนัดในกลิ่น และรู้ชัดซึ่งความกำหนัดในกลิ่น อันมีอยู่ในภายในว่า เรายังมีความกำหนัดในกลิ่นในภายใน อย่างนี้แหละเป็นธรรม อันผู้บรรลุจะพึงเห็นเอง ไม่ประกอบด้วยการควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน อีกประการหนึ่ง ดูก่อนอุปวานะ ภิกษุลิ้มรสด้วยลิ้นแล้ว เป็นผู้เสวยรส เสวยความกำหนัดในรส และรู้ชัดซึ่งความกำหนัดในรส อันมีอยู่ในภายในว่า เรายังมีความกำหนัดในรสในภายใน อาการที่ภิกษุ ลิ้มรสด้วยลิ้นแล้วเป็นผู้เสวยรส เสวยความกำหนัดในรส และรู้ชัดซึ่งความกำหนัดในรส อันมีอยู่ในภายในว่า เรายังมีความกำหนัดในรสในภายใน อย่างนี้แหละเป็นธรรม อันผู้บรรลุจะพึงเห็นเอง ไม่ประกอบด้วยการควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน อีกประการหนึ่ง ดูก่อนอุปวานะ ภิกษุถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายแล้วเป็นผู้เสวยโผฏฐัพพะ เสวยความกำหนัดในโผฏฐัพพะ และรู้ชัดซึ่งความกำหนัดในโผฏฐัพพะ อันมีอยู่ในภายในว่า เรายังมีความกำหนัดในโผฏฐัพพะในภายใน อาการที่ภิกษุ ถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายแล้วเป็นผู้เสวยโผฏฐัพพะ เสวยความกำหนัดในโผฏฐัพพะ และรู้ชัดซึ่งความกำหนัดในโผฏฐัพพะ อันมีอยู่ในภายในว่า เรายังมีความกำหนัดในโผฏฐัพพะในภายใน อย่างนี้แหละเป็นธรรม อันผู้บรรลุจะพึงเห็นเองไม่ประกอบด้วยการควรเรียกให้มาดูควรน้อมเข้ามาในตนอันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน อีกประการหนึ่ง ดูก่อนอุปวานะ ภิกษุรู้แจ้งธรรมารมณ์ด้วยใจแล้ว เป็นผู้เสวยธรรมารมณ์ เสวยความกำหนัดในธรรมารมณ์ และรู้ชัดซึ่งความกำหนัดในธรรมารมณ์ อันมีอยู่ในภายในว่า เรายังมีความกำหนัดในธรรมารมณ์ในภายใน อาการที่ภิกษุรู้แจ้งธรรมารมณ์ด้วยใจแล้ว เป็นผู้เสวยธรรมารมณ์ เสวยความกำหนัดในธรรมารมณ์ และรู้ชัดซึ่งความกำหนัดในธรรมารมณ์อันมีอยู่ในภายในว่า เรายังมีความกำหนัดในธรรมารมณ์ในภายใน อย่างนี้แหละเป็นธรรมอันผู้บรรลุจะพึงเห็นเองไม่ประกอบด้วยการควรเรียกให้มาดูควรน้อมเข้ามาในตนอันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน ดูก่อนอุปวานะ ก็ภิกษุในธรรมวินัยนี้ เห็นรูปด้วยตาแล้ว เป็นผู้เสวยรูป แต่ไม่เสวยความกำหนัดในรูป และรู้ชัดซึ่งความกำหนัดในรูป อันไม่มีในภายในว่า เราไม่มีความกำหนัดในรูปในภายใน อาการที่ภิกษุเห็นรูปด้วยตาแล้วเป็นผู้เสวยรูป แต่ไม่เสวยความกำหนัดในรูป และรู้ชัดซึ่งความกำหนัดในรูปอันไม่มีในภายในว่า เราไม่มีความกำหนัดในรูปในภายใน อย่างนี้แหละเป็นธรรมอันผู้บรรลุจะพึงเห็นเองไม่ประกอบด้วยการควรเรียกให้มาดูควรน้อมเข้ามาในตนอันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน อีกประการหนึ่ง ดูก่อนอุปวานะ ภิกษุฟังเสียงด้วยหูแล้ว เป็นผู้เสวยเสียงแต่ไม่เสวยความกำหนัดในเสียง และรู้ชัดซึ่งความกำหนัดในเสียงอันไม่มีในภายในว่า เราไม่มีความกำหนัดในเสียงในภายใน อาการที่ภิกษุ ฟังเสียงด้วยหูแล้ว เป็นผู้เสวยเสียง แต่ไม่เสวยความกำหนัดในเสียง และรู้ชัดซึ่งความกำหนัดในเสียงอันไม่มีในภายในว่า เราไม่มีความกำหนัดในเสียงในภายใน อย่างนี้แหละเป็นธรรมอันผู้บรรลุจะพึงเห็นเอง ไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกให้มาดูควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน อีกประการหนึ่ง ดูก่อนอุปวานะ ภิกษุดมกลิ่นด้วยจมูกแล้ว เป็นผู้เสวยกลิ่น แต่ไม่เสวยความกำหนัดในกลิ่น และรู้ชัดซึ่งความกำหนัดในกลิ่น อันไม่มีในภายในว่าเราไม่มีความกำหนัดในกลิ่นในภายใน อาการที่ภิกษุ ดมกลิ่นด้วยจมูกแล้ว เป็นผู้เสวยกลิ่น แต่ไม่เสวยความกำหนัดในกลิ่น และรู้ชัดซึ่ง ความกำหนัดในกลิ่น อันไม่มีในภายในว่า เราไม่มีความกำหนัดในกลิ่นในภายใน อย่างนี้แหละเป็นธรรม อันผู้บรรลุจะพึงเห็นเอง ไม่ประกอบด้วยการควรเรียกให้มาดูควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน อีกประการหนึ่ง ดูก่อนอุปวานะ ภิกษุลิ้มรสด้วยลิ้นแล้วเป็นผู้เสวยรส แต่ไม่เสวยความกำหนัดในรส และรู้ชัดซึ่งความกำหนัดในรส อันไม่มีในภายในว่า เราไม่มีความกำหนัดในรสในภายใน อาการที่ภิกษุ ลิ้มรสด้วยลิ้นแล้วเป็นผู้เสวยรส แต่ไม่เสวยความกำหนัดในรส และรู้ชัดซึ่งความกำหนัดในรส อันไม่มีในภายในว่า เราไม่มีความกำหนัดในรสในภายใน อย่างนี้แหละเป็นธรรมอันผู้บรรลุจะพึงเห็นเองไม่ประกอบด้วยการ ควรเรียกให้มาดูควรน้อมเข้ามาในตนอันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน อีกประการหนึ่ง ดูก่อนอุปวานะ ภิกษุถูกต้องพระด้วยกายแล้ว เป็นผู้เสวยโผฏฐัพพะ แต่ไม่เสวยความกำหนัดในโผฏฐัพพะ และรู้ชัดซึ่งความกำหนัดในโผฏฐัพพะ อันไม่มีในภายในว่า เราไม่มีความกำหนัดในโผฏฐัพพะในภายใน อาการที่ภิกษุ ถูกต้องโผฏฐัพพะด้วยกายแล้วเป็นผู้เสวยโผฏฐัพพะ แต่ไม่เสวยความกำหนัดในโผฏฐัพพะ และรู้ชัดซึ่งความกำหนัดในโผฏฐัพพะ อันไม่มีในภายในว่า เราไม่มีความกำหนัดในโผฏฐัพพะในภายใน อย่างนี้แหละเป็นธรรมอันผู้บรรลุจะพึงเห็นเองไม่ประกอบด้วยการควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน อีกประการหนึ่ง ดูก่อนอุปวานะ ภิกษุรู้แจ้งธรรมรมด้วยใจแล้ว เป็นผู้เสวยธรรมรม แต่ไม่เสวยความกำหนัดในธรรมรม และรู้ชัดซึ่งความกำหนัดในธรรมรม อันไม่มีในภายในว่า เราไม่มีความกำหนัดในธรรมรมในภายใน อาการที่ภิกษุ รู้แจ้งธรรมรมด้วยใจแล้ว เป็นผู้เสวยธรรมรม แต่ไม่เสวยความกำหนัดในธรรมรม และรู้ชัดซึ่งความกำหนัดในธรรมรม อันไม่มีในภายในว่า เราไม่มีความกำหนัดในธรรมรมในภายใน อย่างนี้แหละเป็นธรรมอันผู้บรรลุจะพึงเห็นเองไม่ประกอบด้วยการควรเรียกให้มาดู ควรน้อมเข้ามาในตน อันวิญญูชนพึงรู้เฉพาะตน พระผู้มีพระภาค ได้ตรัสพระภาสิทธินี้แล้ว ท่านพระอุปวานะ ชื่นชมยินดีอนุโมทนาภาสิทธิของพระผู้มีพระภาคฉะนี้แล ท้ายนี้อาตมาภาพ ก็จะฝากอีกสองสามพระสูตรสุดท้ายกับพวกเรา เพื่อให้พวกเราได้ทำความเพียรกันให้ยิ่งยิ่งขึ้นไป เพื่อถึงธรรมที่ยังไม่ถึง เพื่อบรรลุธรรมที่ยังไม่ได้บรรลุเพื่อทำให้แจ้งซึ่งธรรมที่ยังไม่ได้ทำให้แจ้ง ทวินนาหังภิกขเวธัมมานังอุปัญญสิง ภิกษุทั้งหลายเรายังรู้สึกได้อยู่ซึ่งธรรมสองอย่างคือ ยาจะอสันตุทิตากุสเลสุธัมเมสุ ความไม่รู้จักอิ่มจักพอในกุศลธรรมทั้งหลายยาจะอัปปติวนิตาปทานสมิงความเป็นผู้ไม่ถอยกลับในการตั้งความเพียร อัปปติวานังสุทาหังภิกขเวปทะหามิเราย่อมตั้งไว้ซึ่งความเพียรอันไม่ถอยกลับว่า กามังตะโจนหารุจาติ จวัสสิสตุสริเรอุปสุสตุมังสะโลหิตัง หนังเอ็นกระดูกจักเหลืออยู่เนื้อและเลือดในสรีระจะเหือดแห้งไปก็ตามที ยันตังพุทธสามนะพุทธสาวเรนะพุทธปรกมนะปัตถพัง ประโยชน์ใดอันบุคคลจะพึงรู้ได้ด้วยกำลังด้วยความเพียรด้วยความบากบั่นของบุรุษณตังอปาปุนิตวารุสสันทานังพุสติติ หากยังไม่บรรลุถึงประโยชน์นั้นแล้วจะหยุดความเพียรเสียเป็นไม่มี หันทธานิภิกขเวอมันตยามิโว ภิกษุทั้งหลายบัดนี้เราจักเตือนเธอทั้งหลายว่าวยธรรมาสังขารา สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อัปปมาเทนะสัมปาเทถะ พวกเธอทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ภิกษุทั้งหลายโยคะกรรมอันเธอพึงกระทำเพื่อให้รู้ว่านี้ทุกข์นี้เหตุให้เกิดทุกข์นี้ความดับทุกข์นี้ทางดำเนินให้ถึงความดับทุกข์ นิพพานเราได้แสดงแล้ว ทางให้ถึงนิพพานเราก็ได้แสดงแล้วแก่เธอทั้งหลาย กิจใดที่ศาสดาผู้เอ็นดู แสวงหาประโยชน์เกื้อกูลอาศัยความเอ็นดูแล้วจะพึงทำแก่สาวกทั้งหลายกิจนั้นเราได้กระทำแล้วแก่พวกเธอ นั่นโคนไม้นั่นเรือนว่างพวกเธอจงเพียรเผากิเลสอย่าได้ประมาทอย่าได้เป็นผู้ที่ต้องร้อนใจในภายหลังเลย นี้แลวาจาเครื่องพร่ำสอนของเราแก่เธอทั้งหลายเอวัง